หมูฝอยผลิตภัณฑ์แปรรูปจากหมูของดีเมืองโคราช ขนาดกำลังดี 200 กรัม ราคาเพียง 150 บาท
มาเปิดประเด็นกันค่ะ ข้ออ้างเยอะเพื่อไทยประกาศลั่นไม่ส่งผู้สมัครผู้ว่าชิงกรุงเทพมหานครด้วยเหตุผลกลัวแพ้ หลังจากที่ทางด้านของนายกรัฐมนตรีออกมาให้สัมภาษณ์เปิดเผยว่าไม่เกินกลางปีหน้าอาจจะได้มีการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ขณะที่สเปคของผู้ว่ากรุงเทพมหานครขอให้ทำให้ถูกกฎหมายและพร้อมทำงานตอบสนองประชาชน พร้อมกับมีการระบุทิ้งท้ายว่าไม่ได้ยื้อการเลือกตั้งส่วนประเด็นที่น่าจับตามองก็คือพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนปัจจุบันไม่ได้ปฏิเสธว่าจะลงสมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครหรือไม่แต่บอกเพียงว่าหากมีความชัดเจนจะแจ้งสื่อทันที ล่าสุดทางด้านของนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสสน่านและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้มีการให้สัมภาษณ์ถึงการส่งผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครในนามพรรคเพื่อไทยว่าเราได้ประชุมปรึกษาหารือเป็นที่เรียบร้อยจนได้ข้อสรุปที่ชัดเจนว่าการส่งตัวผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครเราจะคำนึงถึงผลประโยชน์สูงสุดของประชาชนโดยเฉพาะฝ่ายประชาธิปไตยที่จะมีบทบาทในการชนะการเลือกตั้งซึ่งพรรคเพื่อไทยได้มีการพิจารณาอย่างรอบคอบว่าขณะนี้เสมือนมีตัวแทนฝ่ายประชาธิปไตยที่อาสาลงสมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครอยู่แล้วซึ่งก็ตรงกับเจตนารมณ์ของเราในการส่งเสริมฝ่ายประชาธิปไตย ถ้าเราตัดสินใจส่งผู้สมัครในนามของพรรคเพื่อไทยวัตถุประสงค์หลักในการส่งเสริมให้ฝ่ายประชาธิปไตยชนะการเลือกตั้งอาจจะมีปัญหาในการตัดคะแนนกันส่วนการส่งตัวผู้สมัครสมาชิกสภากรุงเทพมหานครหรือว่าสก.นั้นเราจะส่งผู้สมัครในนามของพรรคเพื่อไทยทุกเขตมีข้อสรุปชัดเจนว่าเราจะไม่ส่งตัวแทนของพรรคเพื่อไทยในการแข่งขันผู้ว่ากรุงเทพมหานครเนื่องจากเราต้องการส่งเสริมคนที่อยู่ฝ่ายประชาธิปไตยให้ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้ง ส่วนจะประกาศสนับสนุนนายชัชชาติสิทธิพันธ์ว่าที่ผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครที่ประกาศตัวว่าที่ผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครทั้ง3คนก็ชัดเจนอยู่แล้วแต่การจะประกาศสนับสนุนอย่างเป็นทางการต้องรอจังหวะโอกาสและเวลาที่เหมาะสมเพราะว่ามีผลกระทบหลายด้านโดยเฉพาะตัวผู้สมัครเองแต่เรายินดีใช้กลไกของพวกเราสนับสนุนผู้สมัครที่อยู่ฝ่ายประชาธิปไตยหากพรรคการเมืองอื่นที่เป็นประชาธิปไตยจะส่งผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครก็เป็นหนึ่งข้อในการพิจารณา แต่เราก็ต้องมองว่าจะเกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนหรือไม่ เมื่อถามว่าเหตุใดนายชัชชาติไม่ลงสมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครในนามพรรคเพื่อไทย นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าต้องถามนายชัชชาติจะดีกว่า เราเองก็อยากให้เขามาพรรคของเรา แต่เขาอาจจะมีเหตุผลของเขาที่ลงในนามอิสระ ว่าฐานคะแนนจะมีคะแนนมากกว่า เพราะตนคงตอบแทนไม่ได้
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ line @shopsi.store ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ